พระคาถาจินดามณี คาถาเรียกปลาเมตตามหานิยม สวดเสกสามจบเรียกลาภดีนักแล โอมจินดามณีพระราชาเปิดคลังให้มีเงินทองข้าวของไหลหลั่งเข้ามาดังวาลิน จิตติทนังโภคังมะมานะมามิหัง จินดามณีทิวากะ ลังภูมิยาโจลปัตตสมิง ทิพจักขุงทาวทิสเลจันทเทวี อัสสมุขีทุติยาปะทะลักขณามณีจินดาปิยังปัญจทานังยะสังทาลิทาสังโกมังปะสันติ สิเนหังมาตาปุตตังวะโอละตัง มณีจินดาสหัสโกติเทวานังมนุสสเทวานังสมณะจิตตังปุริสจิตตังอาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะสัพเพชนาพหูชนา มหามณีจิดาเอหิพุทธังปิยัง เอหิพุทธังปิโยเทวมนุสสานังมณีจินดาเอหิธัมมังปิโยพมมานะมุตตโมมณีจินดาเอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทียังนะมามิหังพุทโธ โสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภความะอะอุ สิวังพมมาจิตตัง จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน มานิมามาอาคัจฉาหิ มีจิตมารักทุกผู้คนอุอะมะ บูชาอย่าได้ขาดสัพพะบูชามหาลาภังพระวันตุเม โอมจินดามณีพระราชาเปิดคลังให้มีเงินทองข้าวของไหลหลั่งเข้ามาดังวาลิน จิตติทนังโภคังมะมานะมามิหัง จินดามณีทิวากะ ลังภูมิยาโจลปัตตสมิง ทิพจักขุงทาวทิสเลจันทเทวี อัสสมุขีทุติยาปะทะลักขณามณีจินดาปิยังปัญจทานังยะสังทาลิทาสังโกมังปะสันติ สิเนหังมาตาปุตตังวะโอละตัง มณีจินดาสหัสโกติเทวานังมนุสสเทวานังสมณะจิตตังปุริสจิตตังอาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะสัพเพชนาพหูชนา มหามณีจิดาเอหิพุทธังปิยัง เอหิพุทธังปิโยเทวมนุสสานังมณีจินดาเอหิธัมมังปิโยพมมานะมุตตโมมณีจินดาเอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทียังนะมามิหังพุทโธ โสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภความะอะอุ สิวังพมมาจิตตัง จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน มานิมามาอาคัจฉาหิ มีจิตมารักทุกผู้คนอุอะมะ บูชาอย่าได้ขาดสัพพะบูชามหาลาภังพระวันตุเม โอมจินดามณีพระราชาเปิดคลังให้มีเงินทองข้าวของไหลหลั่งเข้ามาดังวาลินจิตติทนังโภคังมะมานะมามิหังจินดามณีทิวากะ ลังภูมิยาโจลปัตตสมิงทิพจักขุงทาวทิสเลจันทเทวี อัสสมุขีทุติยาปะทะลักขณามณีจินดาปิยังปัญจทานังยะสังทาลิทาสังโกมังปะสันติ สิเนหังมาตาปุตตังวะโอละตัง มณีจินดาสหัสโกติเทวานังมนุสสเทวานังสมณะจิตตังปุริสจิตตังอาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะสัพเพชนาพหูชนา มหามณีจิดาเอหิพุทธังปิยัง เอหิพุทธังปิโยเทวมนุสสานังมณีจินดาเอหิธัมมังปิโยพมมานะมุตตโมมณีจินดาเอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทียังนะมามิหังพุทโธ โสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภความะอะอุ สิวังพมมาจิตตัง จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน มานิมามาอาคัจฉาหิ มีจิตมารักทุกผู้คนอุอะมะ บูชาอย่าได้ขาดสัพพะบูชามหาลาภังพระวันตุเม